ลูกพ่อสิ
จริงเหรอลูกโอ้โหพ่อหอมทีลูก เอา
ลูก
แล้วทำไมกูหอมลูกไม่ได้แล้ว
ลูกจุกค่ะ
หอมลูกก็ไม่ได้ชิบหายมึงนี่ห่วงอย่างกระทั่งลูกเพิ่งมาทำไมอะลูกมีอะไรเนี่ย
พ่อ
จ้า
คือว่าวันเนี้ยนะระหว่างที่ฉันเดินทางไปทำบุญเนี่ยฉันได้พบกับผู้ชายคนนึงจ้ะ
เออ
เขาน่าสงสารมากเลยพ่อบ้านก็ไม่มีอยู่ข้าวก็ไม่มีกิน
เออ เออเดี๋ยว
ฉัน ทำไมจ๊ะ
นะทำไมเป็นไงลูกฉันเลี้ยงมากับมือคนโตเป็นไง
เออมา
เรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้
เออล่ะ
ไม่เหมือนลูกนี่หัวแก้วหัวแหวนของเธอหรอกเป็นยังไงพาผู้ชายเข้าบ้านนี่เป็นไงทำบุญธรรมะธรรมโมเป็นยังไงลูกอีหนูเนี่ยเล่าให้แม่ฟังสิลูกนะ
คือว่า หนูเนี่ยก็เอาผู้ชายเข้าบ้านไปเหมือนกันจ้ะแม่ เขาน่าสงสารนะแม่
ดีจริงๆลูกเชื้อไม่ทิ้งแถว
มึง อีหนูเอาผู้ชายเข้าบ้านเหรอลูก
จ้ะพ่อ
แล้วทำไมมึงคิดว่าบ้านกูนี่เป็นที่รับเลี้ยงคนจรจัดเลย มึงสงสารเขาเขาไม่มีจะกิน
แม่ ใช่จ้ะ
กูเนี่ยจะแย่งหมาแดกอยู่แล้วมึงเห็นไหมเนี่ย ก็เลยเอาพาเข้าบ้าน
ใช่แต่เขาเป็นคนดีนะพ่อ
รู้ได้ไงเขาเป็นคนดีฮะมึงดูบัตรประชาชนเขาเครียดเหรอ เอาไหนๆขอดูนะหน่อย
นี่จ้ะ
เออหวัดดีไหว้พระไหว้พระหวัดดี
อุ้ยตายแล้ว หล่อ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 แล้วไม่เคยรอใคร
เริ่มแล้วเมียกูเริ่มแล้ว
หล่อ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 แล้วไม่เคยรอใคร ไอ้โด
ครับแม่
โคตรหล่อเลย
แน่
โคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลย
แน่
โคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลย
หล่อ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 แล้วไม่เคยหล่อใคร
แจ๋วแจ๋ว
หล่อนะเนี่ยมึงอะ หล่อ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 แล้วไม่เคยหล่อใคร
เฮ้ย
อะไร
มึงด่ากูทำไมเนี่ย
เอาแล้วกูจะไปด่ามึงเรื่องอะไรแล้ว
ก็ดูมึงทำปากดิมึงพูดว่าอะไรเดี๋ยวมึงลองออกเสียงดิ
กูบอกว่าล่อแท้
หล่อแท้
เออ
ไหนลองไม่ออกเสียง กูว่าไม่ใช่ไหนออกเสียงดิ
ก็ล่อแท้เนี้ย
ไหนลองไม่ออกเสียง ออกเสียงอีกทีนึง
มึงจะอะไรก็ ล่อแท้
เอาไม่ออกเสียง
ตอแหล
เฮ้ย
ให้มึงงงเนี่ย
มึงด่าเมียอย่างนี้ได้ไงฮะ
ป้ากูมันใครจะไปด่าเมียพวกมันเกิดก้าว
อย่าเอาอย่างนะลูกผู้ชายแบบนี้อย่าเอาอย่างนะลูกนะ
นี่
ครับครับ
บ้านไม่มีอยู่
ครับ
ข้าวไม่มีกินเหรอลูก
ผมไม่มีแม้กระทั่งมุ้งหมอนเลยครับ
โอ้ยจริงเหรอลูก
ไม่มีมุ้งเลยครับ
มงไม่มีใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาที่แม่
ใจดีอีกเมียกูใจดีอีก
หมอนก็ไม่มีครับ
หมอนไม่มี
ครับ
เอาที่แม่ลูก
เออใจดี
ผมไม่มีเมียครับ
เอาที่แม่
โอ้โหชิบหาย ไง โอ้ยมึงนี่กูจะทำอะไรกับมึงดีเนี่ย
กูอยู่กูเฉยมึงถีบกูทำไมอ่ะ
ก็มึงนะตู้ตายอยู่อย่างเงี้ยไม่กูทีบได้ไงเรา ขึ้นมา
ชอบ
Get out Stop your mouth เถอะ ไป
ไอ้แสนไอ้ แสน
Yes sir
แม่ตัวนี้กระแหล่งดีว่ะ
เอาละแล้วพาเขามานี่นู่นมึงชื่ออะไร
ครับผม ผมชื่อว่าแสนครับ
ชื่อว่าแสน
ครับผม
มึงเข้ามาไม่มีงานทำใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็มาอยู่กับกูนี่แหละแต่ว่าตำแหน่งอื่นมันก็เต็มหมดแล้วนะในบ้านกูมันเหลือแต่ตำแหน่งที่ย่างเดียวนี่แหละ ใครครับผมด้วยเหรอ
ขอบคุณมากครับ
บอกว่าไม่ต้องมาห้าเดี๋ยวพี่ว่างพี่ไปห้าหนูเองไงแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรอะไร
ต้องมาคุมไม่ได้หรอก
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องมาคุมก็หรอกขอบคุณพี่
กูเป็นเมียมึงนะ
ขอบคุณมากนะพี่ฮันเน่
ขอบคุณค่ะ
นุ่น
ขอบคุณค่ะ
ไอ้หนูใส่ชุดอะไรลูกเดี๋ยววัวก็มาเล็มหรอก
มึงเห็นลูกกูเป็นย่าอ่อนหรือไง
มึงดูสินะ แต่งตัวอย่างสนามบอลไหมคุณเอ๋ย
คนไม่ใช่ย่าเทียม
สวยลูกหิวสลิมเลยชุดเองอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอามึงอะทำหน้าที่ ช่วยคนส่วนทำส่วนในส่วนอีกทีนึง
ครับผม
เฮ้ยอะไร
กูรับคนส่วนมาไม่แต่ว่ามันรูปร่างชะอ้อนชะแอนไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ครับ
ทำงานร่วมกันเฮ้ย ไอ้สิง มึงอะทำงานร่วมกับไอ้แสนไอ้แสนนี่ไอ้สิงทำความรู้จักกันไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะนะ
เฮ้ยอะไร
มึ
อะไรอะไรอะไร
งกูหมั่นเขี้ยวมึงไม่ชอบมึง
มึงทำไม กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เพื่อนทรยศ
แหละ
เฮ้ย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 
ผมคุยกันเฉย
อ๋อคุยกัน
ทำไมมึงมานี่ทำไมมึงกลับบ้านไปเลย
โอ้โหนี่มึงเริ่มผลักกูก่อนเลยเหรอ
กูมาอยู่ก่อนมึง
เฮ้ยเฮ้ย
ผลักทำไม
อีกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
วะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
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 เฮ้ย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 ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยคุยกันเฉยๆครับ
อ๋อ
มึงกลับไปเลยกูมาอยู่บ้านนี้
คุยกัน
กูไม่กลับมึงอยู่นานแล้วมึงไปปะ
ก่อนมึง มึงอะไรโอ้โหมึงพูดอย่างนี้มึงเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าวะ
เอาก็พูดอย่างนี้นะสิ
เฮ้ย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 
มึงกลับไป อย่าเสือก
จ้า
ไปเลย
กูไม่ไป
มัน
เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ
กูไม่ไปมึงอยู่นานแล้วมึงก็ไปอันแน่จับตัวไม่ได้เดี๋ยวมันป๊อกนี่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 
เอ้ยอะไร อะไร มึงทำอะไรอ่ะ
มึง เคยเห็นหมัดมวยไหมหมัดมวยหมัดมวยหมัดมวยนี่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 
อะไรหมัดมวยอะไรมึง เขามีแต่หนุ่มหมัดเมา
อ้าวก็กูเป็นมวยมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเมาทีหลัง
ใคร เอาแล้ว
อะไรอะไรอะไร พี่อะไรอ๋อไม่
เฮ้ยคนดู
เอา
แม่งจะมีเรื่องให้คนดูมึงเนี้ย
รอเล่น
ไอ้นี่มันห้าเว้ยมันได้ใจกูเว้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอเล่นรอเล่น
เขาบอกอย่าตีกันเอารางวัลไปก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กำลังทะเลาะกันเลย ขอให้พี่ร่ำรวยนะขอบคุณนะครับ
แล้วก็จากไป อย่างไรเยื่อใย
เฮ้ยอะไร อะไรมึงทำอะไรทำปากจูทำไมเฮ้ยอะไรไม่โดนไม่โดน
อ๋อหุย
นี่เอาแบงค์พันตีหัวแม่งเลย
ไม่โดนไม่โดน
นี่เป็นไงเป็นไง
ไม่โดนเว้ยไม่โดน
แน่จริงมานี่เดี๋ยวตอกเลยป๊อกนี่นี่เป็นไง
อะไร
มึงลองก้มมาดิก้มมาก้มมาป๊อกนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มึงหาจังวะ
ฮะ
อะไรป๊อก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 
เดี๋ยวแม่งเจอเข่าคู่มึงอะ
เข่าคู่อะไร
เข่าคู่นี่มึงดูนี่นี่นี่
นี่
นี่
ไม่กลัวหรอก
แล้วมึงมีอะไรอ่ะ
ศอกสั้นไง
ไหนขอดูหน่อยดิ
ฮัด
นี่
แด้
นี่มึงมา
แด้
เอ้ยนี่มาเดี๋ยวก็ป๊อกนี่นี่ไง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอะไรนิ้วเป็นอะไร
ย่างสามขุมย่างสามขุม
นี่เป็นอะไร
เป่าปีก่อนไงเป่าปีก่อน
อ๋อเป่าปีเป่าปี
อย่างเงี้ยตอนแรก
มันเป็นอะไรมึง
มึงเข้ามาต่อยกูเลย
กูเข้าไปกูกลัวมึงไงดิ
อ่ะนั่นจะไปเจเฮ
เฮ้ย กูไม่ไหวกับมึงนะ
เฮ้ย
เอ้าคุณพี่
มา
มึงเกินไปแล้วนะมึงมาทะเลาะอะไรกันบ้านกูเนี่ย
มึง กับกูอ่ะ มามีคนละเล่มมามี
เอา
ไอ้หนู
คนละเล่มมา
ใจเย็นดิ
มานี่
มามึงมากูเลย
ไอ้หนูใจเย็นลูก
ใช้มีดใช้ไม้กันเลยเหรอ
แน่แน่เหรอแน่เหรอก็แทงแม่งเลย
เออมึงแทงเหรอมึงก็กูฟันหัวมึงเนี่ย
เอา
จะฟันหัวกูเหรอเดี๋ยวตัดจมูกแม่งเลย
ตัดจมูกเหรอมากูตัดขาเลย
ไป
นี่ นี่นี่ขาดเลยเห็นไหม
มึงตัดได้เหรอมึงตัดได้กูตัดได้
เออ เฮ้ย
เยอะ
นี่นี่
นี่แม่งตัดเลย
นี่
ตัดเลย
แน่มากเหรอ
โอ้โห
ฆ่าแล้วฆ่ามันแล้ว เลือกไว้ทำเฮียอะไรนี่อันหนึ่งเอาดิเอา
เอ้านี่ไง
ไอ้กูไปช็อตไปช็อต
ทำไม
ตายแล้วแล้วแม่จะเอาอะไรใช้ล่ะลูก
มึง นี่สงสัยต้องเจอวิชากู
ทำไม
ไม่แน่ซะแล้วต้องเจอวิชากูนี่
โยนมานี้อีก
เฟี้ยงตีนใส่หน้าแม่งเลย
ทำไม
ใจเย็นใจเย็น
ทำไม
มึงต้องเจอวิชากู
ทำไม วิชาอะไรมึง
วิชากูมานี่มานี่
วิชามึงเยอะเหรอ
เอา เจอวิชามึงมาเกี่ยวอะไรกับกูแล้ว
เดี๋ยวมึงจะเจอของดีกู
เอา
วิชาเยอะเหรอ
มิวสิก
หนักวันนี้หนักแน่นวะ พอเขาโอ้เจ็บ
คุณล่วงใส่หมวกไว้อันตราย
ดี ขอบใจมากขอบใจมากกันช่วยได้เยอะ
นี่มึงเชฟร้านไหนเนี่ย
นี่อะไรวันนี้เล่นหมาทองอ่ะเนี่ยมีหัวหมาด้วย นะนี่รองเท้ากู
ทำไมดูสนามเหมือนจะไม่เข็ดกับเพลงนี้
ไม่เข็ดกูไม่กลัว
มึงมีอะไรดีมึงงัดมาเลย
กูไม่กลัว
มาดิ
เอาตุ่แล้วก็ปีตีแล้วก็ปู
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไร
เพลงจีนครับ
อ๋อเพลงจีนด้วยเหรอ
ตุ๋ยแล้วก็ปูตี
เมื่อกี้ตุ๋ยแล้วก็ปี
อ๋อเหรอ ตุ๋ยแล้วก็ปีปีแล้วก็ปูปูแล้วก็ป่าเจ้าป้าจุ
อุ้ย แม่งเหมือนเลย
โอ้โห มึง